เริ่มต้นบ้านในฝันต้องที่โครงการบ้านบริทานีวิลเลจตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบ้านเดี่ยวสไตล์อเมริกันฟาร์มเฮาส์บ้านสไตล์อเมริกันฟาร์มเฮาส์เป็นสไตล์การออกแบบบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบ้านไร่ในชนบทของอเมริกา ซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่ผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย และความอบอุ่นมักเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติและดีไซน์ที่มีความคลาสสิก ซึ่งให้บรรยากาศที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของครอบครัวในชนบทอย่างแท้จริง โดยเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกที่ดินที่ใช่ การเลือกที่ดินเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างบ้านในฝันของคุณพื้นที่ที่ดี จะช่วยให้บ้านของคุณไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังมีความสะดวกสบาย และมีมูลค่าในอนาคตอีกด้วย เคล็ดลับการเลือกที่ดินปลูกบ้าน ทำเลที่ตั้ง ควรเลือกที่ดินในทำเลที่มีความสะดวกต่อการเดินทาง และอยู่ใกล้สถานที่สำคัญเช่นโรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งชุมชน ความปลอดภัยของพื้นที่ สำรวจพื้นที่ว่าปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วม หรือดินสไลด์ รวมถึงสภาพแวดล้อม ที่เป็นมิตรกับการอยู่อาศัย ขนาดและรูปร่างของที่ดิน เลือกที่ดินที่มีขนาดและรูปร่างเหมาะสมกับการออกแบบบ้าน และมีพื้นที่พอสำหรับการใช้งานอื่น ๆ เช่นสวน หรือพื้นที่พักผ่อน การตรวจสอบสิ่งก่อสร้างรอบข้าง ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างหรืออาคารข้างเคียง เพื่อให้มั่นใจว่าบรรยากาศการอยู่อาศัยเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณ การเข้าถึงระบบสาธารณูปโภค เลือกที่ดินที่เข้าถึงระบบไฟฟ้าน้ำประปา และถนนได้ง่าย เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต ต้องที่โครงการบริทานี่วิลเลจเท่านั้นครับ เปิดโครงการให้เข้าชมได้แล้ววันนี้แล้วเจอกันนะครับ